คุณเคยนั่งเงียบๆในบ่ายวันหนึ่ง ฟังเสียงลมพัดผ่านแนวไม้หลังบ้าน แล้วเผลอถามตัวเองไหมว่า เราทั้งชีวิตอุทิศทุกอย่างเพื่อบุตรหลาน สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับคืออะไร ฉันเชื่อว่าหลายคน เมื่อผมเริ่มขาวหมดศีรษะ มือเริ่มสั่น ก้าวเดินช้าลง ต่างเคยรู้สึกเหมือนถูกลืมเลือน ทั้งที่ยังอยู่ในบ้านที่ตนเองเคยสร้างขึ้นมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา ฉันเคยเห็นมาหลายครอบครัว บางคนพอแก่ตัวลงกลับได้รับความเคารพ รักใคร่ และการดูแลจากลูกหลานอย่างเต็มที่ แต่บางคนถึงแม้จะทุ่มเททั้งชีวิต สุดท้ายกลับถูกมองว่าเป็นภาระ เป็นส่วนเกิน และฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า อะไรที่ทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกันถึงเพียงนี้ ความรักสายใยครอบครัว ใครๆก็หวงแหน ลูกหลาน ใครๆก็รัก แต่ความเคารพที่แท้จริงจากคนรุ่นหลัง ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความเสียสละของพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย หากแต่มาจากวิธีที่เราดำเนินชีวิต วิธีที่เรารักษาคุณค่าของตนเองในช่วงบั้นปลาย บางคนทั้งชีวิตไม่รู้จักคิดถึงตัวเอง รู้จักเพียงแต่เสียสละ จนวันหนึ่งต้องพบกับความโดดเดี่ยว เงียบเหงา ในทางตรงกันข้าม บางคนเพียงแค่นั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้น ก็สามารถทำให้ทั้งบ้านรู้สึกเกรงใจ และเคารพนับถือ ความต่างอยู่ที่พวกเขาเลือกใช้ชีวิตอย่างมีหลักการ มีขอบเขต และรู้จักรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง วันนี้ฉันอยากถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผ่านเรื่องราวที่พบเห็นและได้ยินมา นั่นคือหลักการสำคัญ 4 ข้อ ที่สามารถเป็นเสมือนเข็มทิศให้กับทุกคน หลักการเหล่านี้ไม่ใช่ปรัชญาที่ซับซ้อน แต่คือบทเรียนจากชีวิตจริง จากผู้คนธรรมดาที่เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งการใช้ชีวิต หากคุณอยู่ในวัยชรา หรือกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงปลายของชีวิต หลักการเหล่านี้จะช่วยให้คุณยังคงความสงบในใจ และมีคุณค่าอยู่เสมอ ได้รับการเคารพจากลูกหลานด้วยความจริงใจ และหากคุณยังอายุน้อยกว่า กำลังดูแลพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเสมือนกระจกสะท้อน ให้คุณเข้าใจมากขึ้น รักมากขึ้น และให้ความสำคัญกับท่านมากกว่าเดิม ดังนั้น เชิญคุณเดินทางไปพร้อมกับฉัน เพื่อค้นหาหลักการข้อแรก สิ่งที่ดูเหมือนใครๆก็รู้ แต่แท้จริงแล้วคือรากเหง้าของความทุกข์ในวัยชรา นั่นคืออย่าเสียสละจนเกินไป จงเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น หลักการข้อที่ 1 อย่าเสียสละจนเกินไป จงเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ในสังคมบ้านเรา มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่ทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับครอบครัว ดูแลลูกหลานเหมือนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หนึ่งในนั้นคือ คุณยายจันทิรา หญิงชราวัยกว่า 70 ปีที่ฉันเคยพบที่ตลาดน้ำอัมพวา เมื่อแรกเห็น ฉันเห็นเพียงหญิงชราที่มีรอยยิ้มอบอุ่น กำลังจัดผลไม้ลงตะกร้า ทั้งมังคุด มะม่วง และทุเรียนอย่างคล่องแคล่ว แต่เมื่อได้พูดคุย ถึงได้รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้น คือชีวิตที่แบกภาระไว้เต็มบ่า คุณยายจันทิราอาศัยอยู่กับลูกชาย ลูกสะใภ้ และหลาน เธอแทบจะไม่เคยมีเวลาของตัวเอง ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำ เธอทำทุกอย่างตั้งแต่กวาดบ้าน ซักผ้า หุงข้าว ดูแลเด็กเล็ก จนไปช่วยลูกสะใภ้ขายของที่ตลาดน้ำ ทุกวันเธอใช้ชีวิตไม่ต่างอะไรกับคนรับใช้ แต่สิ่งที่ต่างคือเธอไม่ได้รับแม้แต่คำขอบคุณ หลายครั้งฉันถามว่ายายเหนื่อยไหม ทำไมไม่พักบ้าง เธอกลับยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ตราบใดที่ยังพอมีแรง ขอให้ลูกหลานได้สบายใจก็พอแล้ว แต่ร่างกายของคนเราย่อมมีขีดจำกัด วันหนึ่งในขณะที่กำลังล้างจาน คุณยายก็หมดสติล้มลง เพื่อนบ้านต้องช่วยพาส่งโรงพยาบาล ฉันยังจำเสียงลูกสะใภ้ที่พูดตอนนั้นได้ชัด แม่เอางานทั้งหมดมาทำเอง พอป่วยขึ้นมา ใครจะช่วยเลี้ยงลูกให้ล่ะ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจ มันไม่ใช่ความห่วงใย แต่มันคือการตำหนิ ทั้งที่ตลอดเวลาคุณยาย คือคนที่แบกรับทุกอย่างไว้เพียงลำพัง หลังจากครั้งนั้น คุณยายจันทิราตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะพูดคำว่า ไม่ เวลาที่เหนื่อย เธอบอกหลานว่า วันนี้ยายอยากพักบ้าง หนูเล่นเองนะ เธอเริ่มจัดเวลาให้ตัวเอง ตอนเช้าไปออกกำลังกายเบาๆ กับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน ตอนบ่ายนั่งคุยเล่นกับเพื่อนบ้านบ้าง บางสัปดาห์ไปวัด ฟังพระสวดมนต์ หรือร่วมกิจกรรมทำบุญกับเพื่อนเก่าๆ จากนั้นเธอเริ่มหัวเราะมากขึ้น แววตาก็เปล่งประกายขึ้นอีกครั้ง ในช่วงแรก ลูกสะใภ้ไม่คุ้นเคยกับการที่ไม่มีคนช่วยทุกเรื่องในบ้าน บางครั้งก็แสดงความไม่พอใจ แต่ไม่นานนัก ทั้งลูกชายและลูกสะใภ้ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบเองมากขึ้น พวกเขาแบ่งงานบ้านกัน ทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวไม่อึดอัดเหมือนก่อน หลานๆ ก็เริ่มเข้าใจและช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น ทุกคนค่อยๆตระหนักว่าที่ผ่านมา พวกเขาพึ่งพาคุณยายมากเกินไป สิ่งที่ฉันเห็นจากเรื่องของคุณยายจันทิราคือ ความรักที่ไม่รู้จักหยุดพัก ความเสียสละที่ไม่มีขอบเขต สุดท้ายมันจะไม่ถูกมองว่าเป็นความรัก แต่กลายเป็นหน้าที่ของคุณยายแทน ความเคยชินของคนรอบข้างทำให้พวกเขาไม่รู้สึกซาบซึ้งอีกต่อไป พอคุณยายล้มลง พวกเขาจึงเพิ่งตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริง นี่จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า การรักลูกหลานนั้นเป็นสิ่งที่งดงาม แต่ถ้ารักจนลืมตัวเอง ความรักนั้นจะกลายเป็นภาระโดยไม่รู้ตัว เราควรเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน แบ่งเวลาให้ร่างกายและจิตใจได้พักบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตหมดไปกับการรับใช้คนอื่น การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการทำให้ความรักที่เรามอบให้ลูกหลานมีคุณภาพและยั่งยืนกว่าเดิม เมื่อผู้สูงอายุอย่างคุณยายจันทิราเลือกที่จะรักตัวเอง ชีวิตทั้งของเธอและครอบครัวก็ดีขึ้นพร้อมกัน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงบ่นและความอึดอัด กลับกลายเป็นบ้านที่มีรอยยิ้มและความเข้าใจมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ฉันอยากบอกทุกคนว่า จงรักตัวเองก่อน แล้วความรักจากลูกหลานจะกลับมาอย่างแท้จริง หลักการข้อที่ 2 รักษาศักดิ์ศรี อย่าโต้เถียงเอาชนะกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากเล่า เป็นเรื่องของคุณตาวีรัตน์อดีตครูประถมที่จังหวัดพิษณุโลก สมัยหนุ่มๆ เขาเป็นครูที่เคร่งครัด รักความเป็นระเบียบ และยึดมั่นในกฎเกณฑ์ พอเกษียณแล้ว เขาย้ายมาอยู่กับลูกชาย และลูกสะใภ้เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับหลานๆ แต่เมื่อคนต่างรุ่นต้องมาอยู่ร่วมกัน ความคิดและวิถีชีวิตย่อมไม่เหมือนกัน ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เริ่มก่อตัวเป็นปัญหาในบ้าน คุณตาชอบความเป็นระเบียบ เช่น อยากให้ทุกคนกินข้าวตรงเวลา อยากให้เด็กๆ ใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าดูโทรศัพท์ แต่ลูกสะใภ้กลับเป็นคนสบายๆเลี้ยงลูกแบบอิสระ หลายครั้งเมื่อคุณตาพูดแนะนำเรื่องการดูแลหลาน กลับเจอสายตาเลี่ยงหนี หรือบางครั้งก็เกิดบรรยากาศอึดอัดในบ้าน ถ้าเป็นคนอื่นอาจเลือกเถียงหรือยืนยันความคิดของตัวเอง แต่คุณตาวิรัตเลือกอีกทาง เขาไม่เถียง ไม่บังคับ ไม่ตอกย้ำด้วยคำพูด เขาเพียงยิ้มบางๆ แล้วเก็บความคิดของตนไว้ คุณตาออกไปหาความสุขข้างนอกบ้าน ตอนเช้าไปสวนสาธารณะ ฝึกไทเก๊กกับกลุ่มเพื่อนเก่า ตอนบ่ายนั่งอ่านหนังสือธรรมะ หรือเล่นหมากรุกกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ตอนเย็นก็กลับบ้านด้วยใจที่สงบ เมื่อฉันถามว่าตาไม่โกรธบ้างหรือ ที่คนในบ้านไม่ค่อยฟัง คุณตากลับหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่าโกรธไปก็ไม่ได้อะไรหรอก เขายังไม่พร้อมจะฟัง ต่อให้พูดมากก็ไร้ประโยชน์ เงียบไว้นี่แหละ บางทีเขาจะคิดเองได้ คำตอบนั้นสะท้อนถึงความลึกซึ้งของคนที่ผ่านโลกมามาก การนิ่งเงียบในบางเวลา กลับมีพลังมากกว่าการพูดเป็นร้อยคำ ไม่นานนัก ความเงียบสงบของคุณตา ก็เริ่มเปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน ลูกสะใภ้ที่เคยหงุดหงิดกลับเริ่มรู้สึกเกรงใจ เวลาจะให้หลานดูโทรศัพท์ ก็มักลดเวลาให้สั้นลง ลูกชายเองก็หันมาปรึกษาคุณตาในหลายเรื่อง ส่วนหลานๆก็รักคุณตา เพราะรู้ว่าคุณตาไม่เคยดุ ไม่เคยตะโกน แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ ศักดิ์ศรีของคนสูงวัย ไม่ได้อยู่ที่การพูดเสียงดังเพื่อเอาชนะใคร แต่คือการรู้จักวางใจ รู้จักเลือกเงียบในเวลาที่เหมาะสม และรักษาความสงบภายในใจ ความเคารพไม่ได้มาจากการที่เราชนะการโต้เถียง แต่มาจากการที่คนอื่นยอมรับในความสงบและความหนักแน่นของเรา หลายครั้งในครอบครัว ความขัดแย้งที่บานปลาย ไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่โต แต่เพราะไม่มีใครยอมถอย ถ้าผู้สูงอายุยังยืนกรานจะเอาชนะในทุกเรื่อง สุดท้ายก็กลายเป็นคนแก่ขี้บ่นในสายตาลูกหลาน แต่หากรู้จักถอย รู้จักยิ้ม รู้จักเงียบเมื่อถึงเวลา เราจะกลายเป็นเสาหลักที่มั่นคงและอบอุ่นของบ้าน คุณตาวีระสอนฉันว่า ความสงบคือพลังที่แท้จริง ยิ่งแก่ตัวลง เรายิ่งควรรู้จักเลือกเก็บคำพูด และใช้ชีวิตด้วยใจที่สงบ เมื่อนั้นความเคารพจะมาเอง โดยไม่ต้องร้องขอ หลักการข้อที่ 3 ไม่อยู่แบบพึ่งพา แต่รักษาระยะห่างที่พอดี เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณยายแสงดาว หญิงชราที่จังหวัดอีสาน หลังจากสามีเสียไปหลายปี เธอย้ายมาอยู่กับลูกชาย และลูกสะใภ้เพื่อช่วยเลี้ยงหลาน ตอนแรกทุกอย่างก็ดูอบอุ่น ลูกสะใภ้พูดขอบคุณบ่อยครั้ง ลูกชายเองก็บอกให้แม่พักผ่อน อย่าทำงานหนักเกินไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเคยชินทำให้สิ่งที่เคยเป็น น้ำใจ กลายเป็น หน้าที่ โดยไม่รู้ตัว คุณยายแสงดาวตื่นแต่เช้า หุงข้าว ทำอาหาร ล้างจาน ซักผ้า และทั้งวันอยู่กับหลานเล็กๆ แทบไม่ได้พัก บางครั้งเธอยังไปช่วยทำงานไร่ ทำสวนเล็กๆ อีกด้วย บ้านนี้เหมือนจะหมุนอยู่บนบ่าของเธอ แต่ไม่มีใครถามว่า แม่เหนื่อยไหม หรือแม่อยากพักบ้างไหม จนวันหนึ่งระหว่างที่กำลังยกขันน้ำดื่มไปให้ลูกสะใภ้ เธอเผลอทำหก ลูกสะใภ้พูดด้วยเสียงเบาๆ แต่เหมือนคมมีดว่า แม่ไม่ต้องทำหรอก ยิ่งทำยิ่งทำให้เราลำบาก คำนั้นแทงใจคุณยายอย่างแรง วันต่อมาเธอจึงตัดสินใจเก็บข้าวของเล็กๆ น้อยๆ กลับไปอยู่บ้านไม้เก่าในหมู่บ้านเดิม เช้ารดน้ำผักเย็นให้อาหารไก่ ค่ำก็อ่านหนังสือสวดมนต์ เธอเลือกที่จะอยู่เงียบๆไม่โทรหาลูกบ่อย ไม่ไปกวน แต่เฝ้าดูอย่างห่วงใยจากระยะไกล สิ่งที่เกิดขึ้นน่าสนใจมาก หลังจากที่คุณยายหายไปจากบ้านนั้น ความรู้สึกของลูกชายและลูกสะใภ้ก็เริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาโทรหาบ่อยขึ้น บางครั้งก็พาลูกหลับมาเยี่ยม ซื้อข้าวของมาให้ เด็กๆที่เคยเจอยายทุกวันจนชิน ตอนนี้กลับดีใจมากเมื่อได้เจออีกครั้ง คุณยายแสงดาวเล่าให้ฉันฟังด้วยรอยยิ้มว่า ตอนอยู่ใกล้เกินไป เขาเห็นเราเป็นภาระ แต่พอเราถอยออกมา เขากลับเห็นคุณค่าของเรา คำพูดนั้นทำให้ฉันคิดถึงคำเก่าแก่ที่ว่า คนใกล้เกินไป เหมือนดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรง จนต้นไม้ไม่อาจเติบโต ความรักก็เช่นกัน มันต้องมีระยะห่างที่พอดีจึงจะคงอยู่ได้อย่างยาวนาน ในฐานะพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย แน่นอนว่าเราทุกคนอยากอยู่ใกล้ชิดกับลูกหลาน อยากดูแล อยากช่วยเหลือ แต่ถ้าอยู่ใกล้เกินไปโดยไม่รู้จักเว้นพื้นที่ส่วนตัว ความใกล้ชิดนั้นอาจกลายเป็นการควบคุมโดยไม่ตั้งใจ และสร้างความอึดอัดให้คนในบ้าน การถอยออกมาเล็กน้อย ไม่ได้หมายถึงการตัดขาด แต่คือการให้โอกาสลูกหลานได้เติบโต ได้รู้จักคิด และรับผิดชอบด้วยตนเอง และเมื่อถึงวันที่เขาเหนื่อยล้า เขาจะนึกถึงเราเอง จะกลับมาหาเราเองด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเคารพ สิ่งที่คุณยายแสงดาวทำไม่ใช่การละทิ้งครอบครัว แต่คือการรักษาความสัมพันธ์ในแบบที่ยั่งยืนกว่าเดิม เธอไม่หายไปจากชีวิตลูกหลาน แต่เลือกจะเป็นเงาไม้ที่อยู่ห่างๆให้ความร่มเย็น โดยไม่บดบังแสงแดดที่เขาต้องการเพื่อเติบโต หลักการข้อที่ 4 การมีอิสระทางการเงิน เพื่อรักษาคุณค่าของตัวเอง ในบั้นปลายชีวิต เงินอาจไม่ได้ทำให้เรามีความสุขทั้งหมด แต่การไม่มีเงินเลย กลับทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก และนั่นคือเรื่องราวของคุณตาบุญเลิศ ชายชราจากเชียงราย ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็งและมัธยัสถ์มาตลอดทั้งชีวิต คุณตาบุญเลิศเป็นชาวไร่ชา เขาปลูกชาอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ใช้แรงกายและแรงใจสะสมทีละเล็กละน้อย สร้างบ้านไม้หลังหนึ่ง และเก็บเงินพอประมาณไว้ในบัญชีธนาคาร หลังจากภรรยาเสียไป เขาอยู่คนเดียวแต่ยังคงทำงานบ้างเพื่อให้ชีวิตไม่ว่างเปล่า เมื่ออายุมากขึ้น แรงกายเริ่มถดถอย ลูกชายคนโตเข้ามาพูดจาโน้มน้าวว่า พ่อไม่ต้องห่วงเรื่องที่ดินหรือบ้านแล้ว ส่งต่อให้พวกเราดูแลเถอะ พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ด้วยความรักลูก และเกรงใจไม่อยากให้ใครคิดว่าตนเองห่วงสมบัติ คุณตาก็ตัดสินใจโอนที่ดินและบ้านให้ลูกชาย ช่วงแรกทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น แต่ไม่นานบรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไป คุณตาถูกตำหนิว่าเปิดทีวีเสียงดังไปบ้าง หรือเดินเล่นในห้องรับแขกผิดเวลา เด็กหลานนอนอยู่ แต่คุณตาลุกเดินก็ถูกบ่น จนสุดท้ายคุณตาต้องเลือกนั่งเงียบๆอยู่มุมบ้าน เหมือนไม่มีตัวตน สิ่งเหล่านี้บั่นทอนหัวใจของเขาอย่างมาก วันหนึ่งคุณตาบุญเลิศเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงผ้าเล็กๆ เดินออกจากบ้านไปอยู่กับลูกชายคนเล็ก เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้โวยวาย แต่เลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง ด้วยการไม่อยู่ในที่ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า ตอนที่ฉันได้พูดคุยกับเขาใต้ร่มไม้ใหญ่ คุณตากล่าวประโยคหนึ่งที่ฉันไม่มีวันลืมว่า เงินไม่ได้ทำให้ลูกหลานอยู่กับเราไปตลอด แต่ถ้าไม่มีเงิน เราก็ไม่มีแม้แต่เสียงของตัวเอง คำพูดนี้ฟังแล้วสะเทือนใจ เพราะมันคือความจริงที่ผู้สูงวัยหลายคนประสบโดยไม่รู้ตัว คุณตาบุญเลิศสอนให้เห็นว่า อิสระทางการเงินไม่ใช่เพื่อจะควบคุมลูกหลาน แต่คือการปกป้องตัวเองจากการพึ่งพาความเมตตาเพียงอย่างเดียว ถ้าไม่มีทรัพย์สินหรือเงินเก็บเลย ทุกการตัดสินใจต้องขึ้นอยู่กับผู้อื่น ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย เช่นจะกินอะไร จะใส่เสื้อผ้าแบบไหน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ เช่น การรักษาพยาบาล และการใช้ชีวิตประจำวัน ความรู้สึกถูกลดค่าทำให้หลายคนกลายเป็นเหมือน คนเกิน ในบ้านที่ตนเองเคยสร้าง ในทางตรงกันข้าม หากผู้สูงวัยยังมีเงินเก็บเล็กน้อย หรือบำนาญประจำ หรือกองทุนสำรองสำหรับสุขภาพ สิ่งเหล่านี้แม้ไม่มาก ก็ทำให้มีสิทธิ์เลือกในชีวิต มีอิสระที่จะตัดสินใจ และมีศักดิ์ศรีที่จะไม่ต้องรอความสงสารจากใคร การเก็บไว้เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพราะไม่รักลูกหลาน แต่เพราะรักและอยากให้ความสัมพันธ์นั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพไม่ใช่ความสงสาร หลายครั้งพ่อแม่คิดว่ามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ในความจริง การเก็บบางส่วนไว้เพื่อใช้เองต่างหาก ที่จะทำให้ลูกหลานนับถือและเห็นคุณค่า ฉันเชื่อว่าไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการที่คนที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระ การมีอิสระทางการเงินจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ให้ผู้สูงวัยยังคงยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แม้จะไม่แข็งแรงเหมือนก่อน แต่ก็ยังมีสิทธิ์เลือก มีเสียง และมีคุณค่าในสายตาคนรอบข้าง เรื่องของคุณตาบุญเลิศจึงกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในวัยชรา เราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย แต่ต้องมีเงินของตัวเอง พอให้ใช้จ่าย พอให้ตัดสินใจ และพอให้รักษาศักดิ์ศรี ไม่ต้องรอใครมาตัดสินใจแทน และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกมองข้าม เมื่อเรามองย้อนกลับไปในสี่เรื่องราวที่ผ่านมา ทั้งคุณยายจันทิรา คุณตาวิรัตคุณยายแสงดาว และคุณตาบุญเลิศ เราจะเห็นภาพชัดเจนว่าชีวิตบั้นปลายจะสงสุข หรือทุกข์ทน ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราวางหลักการดำเนินชีวิต หลักการแรกที่คุณยายจันทิราสอนเรา คืออย่าเสียสละจนเกินไป ความรักที่ไม่มีขอบเขต สุดท้ายจะกลายเป็นภาระ การรู้จักรักตัวเอง และจัดสรรเวลาให้ชีวิตบ้างทำให้ความรักที่มอบให้ลูกหลานไม่แปรเปลี่ยนเป็นความเคยชินที่ไร้ค่า แต่เป็นความรักที่มีคุณภาพและยั่งยืน หลักการที่ 2 ที่คุณตาวีรัตน์ถ่ายทอด คือ การรักษาศักดิ์ศรีด้วยความสงบ การโต้เถียงเอาชนะ ไม่เคยสร้างความเคารพที่แท้จริง มีเพียงความหนักแน่น เงียบอย่างเข้าใจ และใจที่สงบเท่านั้น ที่จะทำให้ลูกหลานมองเห็นคุณค่า และอยากน้อมรับคำสอนด้วยความเต็มใจ หลักการที่ 3 จากคุณยายแสงดาว คือการรักษาระยะห่างที่พอดี ความใกล้ชิดที่มากเกินไป บางครั้งทำให้ความรักกลายเป็นการควบคุม โดยไม่รู้ตัว เมื่อผู้สูงวัยรู้จักถอยหนึ่งก้าว ความสัมพันธ์ในบ้านกลับแน่นแฟ้นขึ้น เพราะลูกหลานได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงเมื่อเราไม่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา หลักการที่ 4 ของคุณตาบุญเลิศ คือ การมีอิสระทางการเงิน เพราะเงินอาจไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีเลย เราอาจไม่มีแม้กระทั่งสิทธิ์จะตัดสินใจในชีวิตของตัวเอง การเก็บไว้บางส่วนเพื่อใช้เอง ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการรักษาศักดิ์ศรี และสร้างความสัมพันธ์กับลูกหลานที่ตั้งอยู่บนความเคารพ ไม่ใช่ความสงสาร เมื่อรวมทั้งสี่หลักการเข้าด้วยกัน เราจะเห็นเส้นทางของชีวิตบั้นปลายที่งดงาม ผู้สูงวัยไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์กลางของบ้านเสมอไป แต่ควรเป็นรากฐานที่มั่นคง เป็นร่มเงาที่อบอุ่น ให้ลูกหลานได้เติบโตอย่างอิสระ และพร้อมจะกลับมาหาเราในยามที่คิดถึงและโหยหา วัยชราไม่ใช่ฤดูแห่งความร่วงโรย หากแต่เป็นฤดูแห่งการเปลี่ยนผ่าน ใบไม้ที่เปลี่ยนสีไม่ใช่เพราะหมดค่า แต่เพราะถึงเวลาแสดงความงดงามในอีกแบบหนึ่ง เช่นเดียวกัน เมื่อเราแก่ตัวลง สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การยึดติดกับการเสียสละหรือการบังคับ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างสมมีขอบเขต และรู้จักคุณค่าของตัวเอง ดังนั้น หากวันนี้คุณเป็นผู้สูงวัย หรือกำลังก้าวสู่ช่วงชีวิตนั้น จงอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง จงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น ตื่นเช้ามานั่งจิบชาอุ่นๆ เดินเล่นรอบบ้าน ไปวัดทำบุญ อ่านหนังสือที่เคยวางไว้ หรือปฏิเสธงานบ้านที่เกินกำลังเพียงเพราะอยากพักผ่อนเล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือการประกาศให้โลกรู้ว่า เรายังมีสิทธิ์เลือก ยังมีคุณค่า และยังมีเสียงของตัวเอง และหากคุณเป็นลูกเป็นหลาน โปรดจำไว้ว่า สิ่งที่พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ต้องการ ไม่ใช่การดูแลอย่างโอ่อ่าฟุ่มเฟือย แต่คือการเคารพ การฟังเสียง และการเห็นคุณค่าในสิ่งที่ท่านเป็น การมอบความรักที่แท้จริงให้ผู้สูงวัย ไม่ใช่เพียงการให้อาหารหรือที่อยู่ แต่คือการให้เกียรติ ให้ความหมาย และทำให้ท่านรู้สึกว่ายังสำคัญ ท้ายที่สุดนี้ ฉันขอฝากไว้ว่า ชีวิตบั้นปลายจะสงบสุขหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าผู้สูงวัยรู้จักรักตัวเอง รักษาศักดิ์ศรี รักษาระยะห่าง และรักษาอิสระทางการเงินได้มากน้อยเพียงใด ถ้าทำได้เช่นนั้น ทุกวันของวัยชราจะไม่ใช่วันที่รอคอยความตาย แต่จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสงบ รอยยิ้ม และคุณค่าที่แท้จริง